ทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคน พบกับนัดลาวล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าเนาะครับเนาะพี่น้อง มื้อนี้เมนูแลงๆ ของนัดคือได้หน่อไม้เผาจากสกลมา นัดพิเศษตู้มาละลาย กะว่าสิมาแกงใส่เห็ดเผาะให้พี่ให้น้องได้เบิ่งซั่นเด้ ไปกันเลยเนาะครับเนาะ เห็ดเผาะ เห็ดอีหยังต่างๆ สามปี หน่อไม้ลงไปแล้วครับ หลังจากนั้นนัดก็ตำข้าวเบือ ใส่ใบยะนางเพื่อความเข้มข้นเนาะครับเนาะ ใส่พริกจักหน่อย เทิงฝอยเทิงใส่ หลังจากนั้นน้ำยะนางอีกครั้ง นัดก็เอาแช่ แล้วก็ลงไปเนาะ ค้างหม้อเท่านั้นตัวพี่น้อง หลังจากนั้นน้ำฟดหยังเรียบร้อยแล้ว นัดก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาแดกนะครับเด้อ เพื่อความนัวของแกงหน่อนะครับ ขาดบ่ได้กับปลาแดกเฮานี่ครับ ผู้ลางคนก็ปลาแดกแซ่บก็บ่แซ่บ แล้วแต่ถืกปากแล้วแต่หม่องเนาะครับเนาะ ผงชูรสลงไป หลังจากนั้นองศาได้ที่ยากจังตัว โอ้ย ใบอีตู่เฮานี่ก็โหยไป ผักขาอยู่หน้าบ้าน เก็บมาก็โหยลงไปเนาะครับเนาะ กลิ่นเตะดัง มื้อนี้แกงบ่หลาย ปิดแก๊สแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย แกงบ่หลาย แกงสามถ้วยนี่แหละครับ พอได้แซ่บๆ เนาะครับเนาะ เพราะว่ามายามแลงเนาะ หัดแกงหลายมันเหลือ ก็เลยเอาประมาณนี้แหละครับ เอาเพื่อสามถ้วยพอได้กินกันเนาะครับเนาะ อ่ะ เบิ่งหน้าตาตาแซ่บบ่ครับ ประมาณนี้แหละครับ แกงหน่อใส่เห็ดเผาะ